เป้เป้มันขอมือด้วย
ไม่ครับอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ครับตอนนี้เราก็มากางเต็นท์กันที่อะไรนะ วังพาแคมปิ้งนะครับ นี่ครับคุณภรรยากับลูกๆกำลังกางเต็นท์ครับ นี่ครับบรรยากาศพื้นที่กางเต็นท์กว้างขวางครับมีห้องน้ำสะอาดครับ มีหลายห้องมากเลยห้องน้ำ นี่ครับกางเต็นท์สามารถติดกับลำธารได้เลยนะ คือเมื่อกี้อ่ะผมจะเล่าให้ฟังที่ผมตอนแรกผมจะกางกันที่ต้นงาช้างนะ ปุ้ย <laughs> เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องน้ำครับ นี่นะลูกพี่ปุ้ย <laughs> นี่ครับผมจะพาไปดู จอร์ดไปห้องไหนอะ คือ ตอนแรกเขาจะกางกันที่ น้ำตกโตนงาช้างนั่นแหละแต่ว่าเผอิญลิงเยอะครับลิงเยอะมาก เยอะแบบกลัว กลัวลิงมันจะมารื้อของขนาดเจ้าหน้าที่เขายังนั่นเลย ก็ก็เลย แต่ว่าพูดถึงมันสวยไหมสวยนะครับก็เลย search ว่าเอ้ยจุดใกล้กางเต็นท์ใกล้ฉันมันก็ขึ้นแบบว่า ให้ที่วังพาแคมปิ้งนี่ครับขับมาจากน้ำตกโตนงาช้างประมาณสิบกิโลครับเอ้ยหกกิโล สิบกิโลครับ บรรยากาศบรรยากาศกางเต็นท์คือร่มรื่นมากเลย ท่ามกลางธรรมชาติ
พ่อ
ครับ
ตั้งชื่อหมาตัวนี้ชื่อว่าอะไรดี
เปเป้เปาเปาแล้วก็ ปุ๊ก ปุ๊กปุ๊กเปี้ย
ที่เบลมากว่ะ
ชื่อปุ๊กเปี้ย นี่ครับบรรยากาศ
พ่อเป็นหมาที่เบลมากเลย
ดูดิน้ำใสเล่นได้เลยนะ
มีอะไรด้วยไม่รู้ตรงนั้นอ่ะ
ชิงช้าไง
แล้วนั่นอ่ะไอ้เชือกตรงนั้นคืออะไร
ไม่รู้ นะลูกนะ อ่าเดี๋ยวเราจะกางเต็นท์กันแล้วนะครับ แล้วทำไมไม่เอาตรงนี้ ใช่ ครับตอนนี้เราก็กางเต็นท์กันเรียบร้อยแล้ว เรามากางกันที่ วังผาแคมปิ้งครับนี่บรรยากาศแม่ครัวกำลังทำกับข้าวครับ ติดลำธารเลยนะครับเนี่ยติดลำธารเลย โอ้โหบรรยากาศคือดีมากครับ มีไฟมีอะไรมีไฟมีห้องน้ำสะอาดให้ใช้ครับ คนละร้อยครับใครอยากมาก็มากางกันได้ครับนี่กำลังต้มผัก ดูครับ นี่แม่ครัวจะตำไทยให้กินครับ พ่อครัวพ่อท้องไม่ค่อยดี
พ่อแล้วพ่อกลัวพ่อ
พ่อครัวท้องไม่ค่อยดี โอ้มีเสียงเลยในบรรยากาศ
ไม่ใช่อยากให้ทำกินนี่
อืมพูดเพื่อ เพื่อ
พี่ตัง
จันไอ้โมตังปอมาไง มุมกระเป๋าหัวนอนฝั่งนู้นน่ะใต้ผ้าขนหนูอ่ะ
ครับสวัสดีครับตอนเช้านี่ครับอาหารเช้า ขนมปัง ตะซอย น้ำมะนาวครับ น้ำร้อนกับมะนาวล้างคอ ไปพูดถึงครับ มากางเต็นท์
ไป
บรรยากาศจะดีมาก